อันไหนที่มันแก่นี่บ่คะนี่
จ้ะ มันแก่หมดทุกลูกอะ รอมันสุกอย่างเดียว
มันจะเป็นมันๆ นะ
ไม่มีอะไรตัวไหนที่มันสุก
มันยังกินไม่ได้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ผิวมันบ่สวยเนาะ ถึงหรือยัง อย่าว่าสามเถาะ สวยเนาะพี่เจม
อร่อย ชิมแล้วอร่อย
บุ้ย คุณเดาผิด อุ้ย ทำไมมันสวยจังเลย
ประมาณ 4 วันนี่อร่อยมากเลย ถ้ามันสุกจะหอม
โอ้ ป๊าดมันใหญ่มากเลย
ไปชิมดูได้
เขาเรียกอะไรนะนี่ ท้อ
ทิซ่า พันธุ์ฟิลิปปินส์
อุ้ย สวยจังเลย อ่ะ โอ้ อ่ะ อันนี้ด้วยค่ะ อุ้ย สวย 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 ใหญ่มาก อือหือ
ต้องรอ 2 วันถึงได้กิน
ถ้าไม่สุกเนี่ยมันจะขมขม ติดขม
กินไม่ได้
อุ้ย สวยจัง
สวย
เพิ่นห่อตินี่ ห่อไหม โอ้ สวยอ่ะ มันชื่ออะไรนะคะ
พิซซ่า
อ๋อ ทิซซ่า ยังไง
พันธุ์ฟิลิปปินส์
ทิซซ่า